นี่ ใส่อาหารไว้ เรา ไปจับตัวในมุ้งมา สักตัวหนึ่ง ตัวไหนดีแล้วเนี่ย นะตัวหนึ่งมาทดลองหน่อย ทดลองมาอยู่ในนี้ อันนี้ โอ้โหโดนหัว อ้าวโดนกัดเลย สู้สู้ นี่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  นี่นี่อยู่ในนี้นี่กินเปล่า เออต้องลงมากิน โอ้โห ทรมานกันชัดๆโอ้โห โอ้โหจิกอยู่เลย หายตายพอดี ให้แยกไปก่อนแล้วกัน ไม่ได้กิน <laughs> มีหวงด้วย หวงอาหารหวงถิ่น ดูสิจะลงอีกไหม <laughs> โอ้จิกขนน่าดูเลย มันก็ยอมให้จิกอ่ะ